Jingle bell, jingle all the way คนที่ทำอาหารเก่งที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นคนนี้เลยค่ะ
ต้องเป็น
เลยค่ะ
โอป้านะคะ อย่างหนึ่งที่ต้องกังวลก็คือถ้าเราอยู่ทีมเดียวกันจะมีอะไรเกิดขึ้น
เปิดแล้วนะครับ
มันเป็นเพลงแบบ Jingle Bell อะ
ร้องด้วยร้องด้วย
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way
โดนบังคับให้ทำ
พอยัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟบ
แป๊บ
แป๊บ
แฟม
พูด
อ้าว Friends with us Benefits ค่ะ
จากที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คงรู้แล้วนะคะว่าเรามาในธีมอะไรคะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรลูก
เป็นเทศกาลที่ชื่นชอบมากค่ะ
เนื่องในธีมคริสต์มาสในวันนี้คริสต์มาสถ้าพูดถึงคริสต์มาสนึกถึงอะไรครับ
เรนเดียร์
ซานตาคลอส
ราพันเซล ไม่ใช่ใช่น้องราพันเซล
อะไร นึกถึงราพันเซลปล่อยผมก่อนนะ
ไม่ใช่เรื่อง Nutcracker ไงมาวิ Nutcracker ไม่เคยดูหรอราพันเซล
จริงๆคริสต์มาสนอกจากพวกซานตาคลอสหรือเรนเดียร์เนาะถ้าเกิดตามประเพณีที่ฝรั่งเขาทำกันส่วนใหญ่เขาก็ชอบกลับไปอยู่กับที่บ้านแล้วกินข้าวร่วมกันในวันคริสต์มาสแต่พอพูดถึงอาหารวันคริสต์มาสอะนึกถึงอะไรบ้าง
Turkey
คุกกี้ขิงเหรอเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนั้น Ginger Man และของกูก็คือ ไอ้ไข่ที่เป็นแบบช็อกโกแลตอะ
อันนั้นมันอีสเตอร์
กระต่ายอีสเตอร์โว้ย
จริงๆ นอกจากพวกไก่งวงก็มีอาหารอีกหลายอย่างที่เราเองก็อาจจะไม่รู้วันนี้ก็เลยมาทดลองทำกันครับวันนี้ก็เอาเครื่องดื่มมาฝากกัน2เมนูด้วยกัน ซึ่งจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เลย
Go
ชิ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 แฟแฟ ชิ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 แฟแฟ
และตอนนี้เราก็ได้เวลาจับฉลากกันแล้ว
กติกาจับฉลากแบ่งทีม ทีมแรกซานตาคลอส ทีมที่2คริสต์มาสทรีคนที่จับได้คำแรกของประโยคเดียวกันจะต้องเป็นหัวหน้าเชฟ
ก็คือว่าถ้าสมมติตรงนี้เนี่ยคนที่ทำอาหารเก่งที่สุดเนี่ยก็ต้อง
ต้องเป็น
เลยค่ะ
ค่ะ
โอป้านะคะ รองลงมาก็คือนางนินานะคะ
นี่มันทำไมความไม่เท่าเทียมมันมาอยู่ตรงนี้เราชอบทำขนม
Patisserie patisserie patisserie
สิ่งที่ตื่นเต้นก็คือถ้าสองคนนี้ได้เป็นหัวหน้าเชฟอะ
นอกเหนือจากว่าสองคนนี้จะได้เป็นหัวหน้าเชฟหรือเปล่าอย่างหนึ่งที่ต้องกังวลก็คือถ้าเราอยู่ทีมเดียวกันจะมีอะไรเกิดขึ้น
จับเลยหยิบ เปิดแล้วนะครับ
เริ่มจากคนที่เซียนทำอาหารที่สุดก่อนนะคะ
ตึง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 
อุ้ยอุ้ยเขียว
ซูเชฟอะ
เครื่องดื่มแรกก็คือ eggnog
ไข่ป๊อกเนี่ย
ดีป่ะเอกเนาะ
ต่อที่คนต่อไป
เอาละครับตื่นเต้นอ่ะ
Pâtissier เหรอ
เออ
ตื่นเต้นอ่ะ
หัวหน้าเชฟเฮ้ยเธอได้เป็น
หัวหน้าเชฟค่ะ
head chef แห่งเครื่องดื่มที่สอง
โอ้ย ชื่อว่าอะไรนะคะ
mulled wine
มาบอนอ่ะเปิดพร้อมกันเลยสองคนนี้เปิดพร้อมกันเร็ว หนึ่งอย่าเพิ่งหนึ่ง
หนึ่งสองโชว์
สองสาม
หนูได้ไปคริสต์มาส
เป็น sous chef สวัสดีค่ะในวันนี้เราอยู่กับคุณนินานะคะและในวัน
ค่ะ และก็อยู่กับคุณอู๋ด้วยนะคะ
นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือทีมคริสต์มาส
Tree
แล้วในวันนี้คุณนินาต้องการจะทำเมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะก็ต้องการจะทำเมนู mulled wine นะคะ
แล้ววันนี้เราก็จะมาทำในเมนูของ eggnog
ใช่แล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่าใครจะน็อกก่อนกันระหว่างเอกับเรา
แล้วไอ้ mulled wine เนี่ยนะคะมันมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ วัตถุดิบเหรอคะก็เราจะมีเครื่องเทศค่ะซึ่งเครื่องเทศของเราเนี่ยมีหลากหลายมาก
ทำไมต้องเทศด้วยอะคะเป็นเด็กไม่ดีหรือเปล่าคะ
เพราะว่า ใช่ต้องไปฟังธรรมค่ะนะมออ่ะต่อนะคะเครื่องเทศของเรานะคะจะมีอันนี้นะคะเขาเรียกว่าโพยคัก อ่ะพูดตามค่ะโพยคัก
โพยคัก
เครื่องเทศอันดับที่สองค่ะ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า clove แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าคานพลูเร็ว
Can't prove
cinnamon cinnamon
ไม่ใช่รายการภาษาอังกฤษ
และอย่างสุดท้ายอ่ะอบเชยหมายก็คือเราจะใช้น้ำตาลค่ะเป็นส่วนผสมแต่นอกจากนั้นค่ะเราจะใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะคะเราก็จะมีพวกแบบว่าเพิ่มรสชาติของความเปรี้ยวค่ะก็คือ lemon orange และอย่างสุดท้ายค่ะพระเอกของ mulled wine นี้นะคะก็คือ wine แดงนั่นเองค่ะ
ส่วนผสมของ eggnog นะครับก็คือจะ
โอเค
มี heavy cream หรือว่าก็เป็น cooking cream เนาะมีไข่ eggnog ต้องมีไข่ มีน้ำตาลปริมาณมาก key สำคัญคือจะเป็น nutmeg แล้วก็ cinnamon เป็นส่วนเสริม
และในวันนี้นะคะคุณนินามีเวลาในการทำ mulled wine 20 นาทีนะคะและตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
แต่ดิฉันใช้แค่ 4-5 นาทีดิฉันก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
ขอเชิญเชฟหลัก
ก็จะมาเริ่มกันเลย
อ่ะเริ่มเลย
อ่ะ
ไป
อันดับแรกใส่ไวน์แดงก่อนแล้วกันนะคะ
ก็ในวันนี้นะคะหลักสูตรก็มาจากคุณกอร์ดอนแรมซี่นะคะ
แล้วก็ไวน์แดงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเปิดไฟอ่อนถูกปะสิ่งสำคัญก็คือห้ามให้ไวน์เดือดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าไม่งั้นแอลกอฮอล์เนี่ยจะระเหยแล้วก็หายไป
อ่ะเชฟลองบอกหน่อยว่าต้องทำอะไรเราต้องต้มนมก่อนป่ะใช่ไหมเดี๋ยวก็เชฟลืมสองอันได้เชฟต้องเต็มเลยป่ะ
เต็มเลย
เต็มแบบล้นเลยเหรอ
น้ำตา
ต่อไปค่ะเครื่องเทศต่างๆนะคะแบบแรก cinnamon
ใส่ลงไปทั้งแท่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่เลย
อืมชอบเป็นแท่ง
วาง คุณเขาลงไป ไม่เข้าใจงงต่อไปเราจะใส่ป่วยกั๊กนะคะค่ะใส่แบบไม่เยอะมากนะคะคุณผู้ชม พอแบบจิกๆอันนี้ใส่ไปประมาณ
ไม่ได้นับ
ต่อมาคุณเชฟต้องทำกา
ทำการอะไรครับ
รแยกไข่
เอาชิว
นั่นแน่
ครับ
เอาเว้ยนี่คือการทำอาหารครั้งแรกๆนะของอุ้มโดยเฉพาะการทำเครื่องดื่มที่กึ่งๆการเหมือนขนมเนาะ ขออนุญาตให้เชฟไปล้างมือ
แล้วกระโดดกระโดดไปล้างมือก่อน กลับมาแล้วนะคะมือสะอาด
ต่อไป clove นะคะหรือว่าคุณการพลูนั่นเองคุณการพลูเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะเหมือนกลิ่นจักแร้เลย
ไหนลองดมสิครับ อ๋อ
เป็นไงอะ
กลิ่นเหมือนจักรแลนินาเลยค่ะ
ไม่เอานะไม่ต้องใช้ ใช้ประมาณแค่นี้นะคะ โรยลงไปค่ะแล้วก็สวดมนต์ไปด้วย
ถ้าโรยอย่างนี้ด้วย
อันนั้นเกลือ
ใส่น้ำตาล เชฟเริ่มตีเลยครับ
ตีไข่เหรอคะ
ตี
ไปมึงเนี่ยแหละ
ใช่
เราจะใส่คุณเขาแล้วนะคะใส่หมดเลยนะคะเพื่อความเปรี้ยวเนาะ รู้สึกว่าอร่อยแล้วอ่ะดิฉันรู้สึกว่า eggnog คงต้องแบบนั่งร้องไห้แล้วตอนนี้เดี๋ยวขอปรับเพิ่มไฟนิดนึงเนาะเพราะว่า
เป็นคนไฟร้อนร้อน่แรง
เหมือน ใช จะขอใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยแบบวนสักหนึ่งทีอะไรเงี้ย
ใส่เท่าไหร่ อ่า
โอเคค่ะคราวนี้เราต้องมาใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ
ASMR ก็วันนี้เรากำลังจะใส่น้ำตาลเข้าไปนะ
มึงอะต้องเงียบก่อน นะคะ
ก็ขออนุญาต
ต้องเติมความหวานให้กับความรักหรือเปล่าคะ
ระหว่างนี้ขอเล่าสักนิดนึงว่าประวัติ eggnog เนาะมันมาจากก็เปิดอ่านกันตรงๆเลยนะครับว่า eggnog จริงๆเป็นคำที่มาจากภาษา Old English คืออังกฤษโบราณ
อ่ะ
เป็นคำแปลว่า strong beer ดั้งเดิมทีครับเขามันเริ่มมาจากประมาณศตวรรษที่ 13 แต่ก่อนพระอังกฤษเขากินเครื่องดื่มอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เริ่มใส่ไข่ใส่นมอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
จนเกิดเป็นเครื่องดื่มที่คล้ายๆรูปแบบนี้ขึ้นมาก็มีการใส่แอลกอฮอล์เพื่อความเหมาะสมกรุบกริบนะช่วงเทศกาลอย่างนี้แต่บอกไว้ก่อนว่าเวอร์ชันนี้เราทำเป็นเวอร์ชัน non แอลกอฮอล์
ต้องมาเคี่ยวกันนิดนึงนะคะระหว่างนี้เพื่อแบบบี้ให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะจ๊ะอ่ะ ระหว่างที่เคี่ยวเราลองเสริมความรู้เขาหน่อยดีไหมอู๋
ความรู้ที่เราไม่มีสำหรับประวัติของคุณมอร์ไวน์นะคะ
ว่า มือค่ะมือ
เออมู มูถ้าจริง mulled wine นะคะมันมีต้นกำเนิดมานาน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 มากแล้วนะคะ
จริงเหรอคะขนาดนั้นเลยเหรอ
นานมาตั้งแต่สมัย second century นะคนที่เป็นคนคิดค้นริเริ่มเป็นคนโรมัน
ชาวโรมันก็ทำไมเหรอคะ
ก็เหมือนเขาหนาวใช่ไหมเขาก็เลยเอาไวน์เนี่ยไปทำให้อุ่น
อ๋อเราแบบขอคนมาแบบ กอดให้ความอบอุ่นไม่ได้หรอ
ต่อนะคะ
ค่ะแล้วเขาก็เลยผสมเครื่องเทศลงไปด้วยนะคะเพราะว่าชาวโรมันเนี่ยเชื่อว่าการใส่เครื่องเทศเข้าไปเนี่ยจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้พอถึงจุดที่ส่วนผสมของไข่เราเริ่มติดกับนมเรียบร้อยก็ค่อยๆเทส่วนผสมเนี้ยกลับใส่ถ้วยของนมเทครับเท ระหว่างนี้นะครับพอใส่เข้าไปก็จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรมากคือเคี่ยวมันไปเรื่อยๆพอมันงวดกว่านี้เรากลับมาดูว่ามันเป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะคะได้เกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะซูเชฟ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกว่ามันร้อนผิดปกติครับก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงดีแล้วก็กลิ่นที่ได้ตอนนี้เหมือน
เกิดไข่เจียว
คีย์หลักที่ทำให้มันเป็นคริสต์มาสก็คือ
We wish you a Merry Christmas
ใส่ nutmeg
เราว่าเหมือนไข่ตุ๋นโรยพริกไทยยังไงไม่รู้
เฉียเฉีย เราก็จะใส่ cinnamon นิดนึงเพื่อ อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ได้ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าเข้าท่าเข้าทางนะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะใส่ครีมเนาะระหว่างนี้ซูเชฟ สามารถ
เรียกใครซูเชฟเรียกใครซูเชฟคะ
อ๋อเรียกตัวเองครับเดี๋ยวตัวเองไปตีครับเชฟตัดปากของวิปปิ้งครีมหน่อยครับ
ได้ค่ะกรรไกร
เจ๋ง
เชฟไม่แก้ไขอะไรแล้ว
ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำนะคะ คือเราจะต้องเอามันไปไอซ์บาสนะคะ eggnog นี่ถือเป็นความหวัง sous chef ต้อง save คริสต์มาสนะคะ เพราะว่าคุณเป็นกวางเรนเดียร์น่ะคุณต้อง save แบบเด็กๆ แล้วก็วันคริสต์มาสของทุกๆคน ว่าไงคะ
ไหนขอดูหน่อยนะคะ
สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะ ดูท่าทางแล้วเนี่ยนะคะ5 นาทีคงไม่พอสำหรับพวกคุณแล้ว
ต้องยอมรับว่าผมได้ทำผิดพลาดที่ปล่อยให้ไข่สุกเกินไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามจะแก้สถานการณ์ให้ดีที่สุดครับ
ทั้งที่เชฟเตือนทุกรอบนะคะ ว่าอย่าให้มาสุกเกินไป
เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จสิ้นเลยแล้วกันนะครับ ชิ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 แฟ่แฟ่
ไป
จบไปแล้วนะคะกับการทำเมนูในวัน Christmas Day แบบนี้ค่ะ อย่างที่เห็นไปก็2เมนูนี้เป็นเมนูที่มีมานานแล้วเนาะอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ
อืม
วันนี้เราก็ได้ลองมาทำกัน
เชฟว่าของเชฟนี่เหมือนต้นฉบับไหม
ในส่วนของมือไวน์เนี่ยนะคะ ก็จะขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะคะ
อืมค่ะ
เป็นในส่วนของเมาไวน์ค่ะ
เมาไวน์ป่วง
เมื่อกี้ทางด้านของ eggnog นะคะ ได้ชิมไปก็รู้สึกว่าเดินเซไปแล้วเมื่อกี้นี้
ครับก็เรียกว่าไข่สุกเลย
ก็ แล้วสำหรับเมนู eggnog ตั้งชื่อว่าอะไรคะ
นั่นน่ะสิคะ
ก็ egg ป๊อกครับเจอมาวายเข้าไปป๊อกถ้าอยากลองสัมผัสรสชาติคริสต์มาสของทางฝั่งตะวันตก ก็ลองดูเป็นสีสันครับ ก็วันนี้ธีมคริสต์มาสลาไปก่อน ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย แล้วก็ ขอให้ผู้รับชมทุกท่านมีความสุข แล้วก็ปีหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันอยู่
ต้องได้เจอแน่
เจอแน่นอน
ก็ถ้าจะได้เจอกันก็ต้องยังไงดีอะคะ
ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เรามีอะไรด้วยนะคะ อู่มี Facebook ด้วยใช่ไหม
และ Instagram
ใช่ Facebook ของเราชื่อว่าอะไรคะ
FabFam Official
ทุกเทปผิดทุกเทป
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ เพราะมันนี่แหละเป็นคนทำขึ้นเนี่ย
เออ ไปแล้วค่ะ
เอาวันนี้มาแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันปีหน้าค่ะ
บ๊ายบายครั บ
Merry Christmas
กินได้อ่ะ อ่ะชิมชิมชิม
เออลืมชิม
เอ้ย
ให้ชิม
เฮ้ยหนูก็ไม่ได้ชิมเลย
เออว่ะ